โอเคสวัสดีค่ะ จะเหลือจะบ่อยมาก
<laughs>
เป็น Star of the Month ของพี่ในเดือนนี้
โอเคครับ
โอเค
อาทิตย์นี้กี่งานครับครับ
อะไรนะครับ
อาทิตย์นี้
วันนี้เหรอครับ
อาทิตย์
อาทิตย์นี้ค่ะ
มีงานทุกวัน
โอ้ไม่ได้นับเลยครับ
เป็นไงคะหลังจากหยุดมานานช่วงนี้ก็เลยแบบฮอตมาก
ก็นิดนึงครับผมก็เหมือนกับว่าช่วงโควิดที่เบาๆไปช่วงนั้นก็เหมือนกับว่าเขาห้ามจัดงานด้วยพอช่วงนี้เริ่มจัดงานได้บ้างแล้วก็เลยมาหนักช่วงนี้ทีเดียวเลยครับ
ได้มาเจอแฟนคลับบ้างแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับผมมีโอกาสได้กลับไปเจอพี่ๆแฟนคลับบางส่วนบ้างแล้วครับผมแบบว่าได้เจอตามงานอีเวนต์หรือว่าตามงานที่แบบจัดแบบเป็นงานปิดอะไรพวกนี้ครับผม
รับรู้ได้ถึงความฮอตของตัวเองหรือยังฮะคุณกราฟ
ยังไงครับ
รับรู้ได้ถึงความฮอตของตัวเองที่มีตอนนี้ไหมฮะ
ก็ไม่ขนาดนั้นครับผม
เอาจริงๆตอนนี้งานรุมไปถึงไหนแล้วคะ
ก็ไม่เชิงรุมหรอกครับส่วนใหญ่จะเป็นงานค้างครับผม
<laughs> พรีเซนเตอร์10ตัวได้ไหมคะตอนนี้
ก็เท่าเดิมครับผมอาจจะมีเพิ่มบ้างนิดหน่อยครับผม รับได้ครับ
ยังมีส่วนไหนของร่างกายที่ยังว่างคะ
ส่วนไหนไม่ติดก็ยังรับได้อยู่ครับ มีแล้ว แชมพูมียังครับ แชมพูยังนะครับแชมพูยังครับ
พูดถึงงาน fan meeting วันที่4หน่อยเตรียมอะไรยังไงบ้าง
ได้ครับผมก็สำหรับงานวันที่ 4 นะครับผมก็ชื่องานว่า Gentle Love August Virtual Live Concert นะครับผมก็ในงาน ทุกคนได้เห็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมมั่นใจว่าอลังการกว่าปีที่แล้วมั้งครับ
บ้างครับ
นั่นแหละครับผมแต่ว่าโชว์แต่ละโชว์เนี่ยก็คือจัดเต็มทุกๆโชว์อยู่แล้วครับผมแล้วก็จะได้เห็นอะไรที่เยอะกว่าปีที่แล้วแน่นอนครับผม
คือเราคิด concept เองออกไอเดียเองคิดโชว์เองอะไรด้วย
ก็มีส่วนด้วยครับผมแล้วก็พี่ๆทีมงานก็ช่วยๆกันระดมความคิดเข้ามาครับผม
มีแขก
ตอนนี้มีแขกมาเซอร์ไพรส์อะไรมีไหมคะ
มี guest ครับมี guest ในงานด้วยแต่ว่ายังไม่บอกนะครับว่าใคร
เซอร์ไพรส์ไหมคะเซอร์ไพรส์
นิดนึงนิดนึงน่าจะเซอร์ไพรส์ครับผมน่าจะเซอร์ไพรส์
กี่คนคะน้องกลัฟ นับไม่ถ้วน
ก็น่าจะ6 7 คน
โอ้
ครับผม
ทำอยู่นะ
คือเต็มอิ่ม
ใช่ครับ
อ่ะแล้วแฟนแฟนเห็นว่าจะได้ดูแบบทั่วโลกเลยแฟนๆทั่วโลกเราจะได้
ทั่วโลกเลยครับผมเพราะว่าคอนเสิร์ตนี้ก็เป็นแบบ virtual ครับผมก็เป็นไลฟ์สามารถเข้าไปรับชมได้ครับผมเพราะว่าเป็นออนไลน์ครับ
จริงๆแอบเสียดายไหมแบบด้วยความที่มันเป็น fan meeting มันน่าจะได้เจอกับแฟนคลับเห็นหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็เสียดายครับผมถ้าได้แบบจัดแบบเป็นคอนเสิร์ตในปีที่แล้วน่าจะรู้สึกสนุกมากๆเลยเสียดายเหมือนกันครับผมแต่ว่าพอเป็นไลฟ์อย่างเงี้ยเราก็ต้อง มีความแบบมี energy เยอะมากยิ่งขึ้นตอนที่แบบไลฟ์เพื่อที่จะได้แบบส่งความรู้สึกให้พี่แฟนคลับทางหน้าจอได้
จริงๆแบบแฟนๆเขาอยากเจอแบบอยาก มีการเจอกันตัวเป็นๆอย่างเงี้ยกับเรามากน้อยแค่ไหน
โอ้เยอะครับหลายงานหลายงานหลายคนเลยครับที่แบบพี่ๆเขาบอกว่าเขาอยากมาเจออยากมาตามเพราะว่า แต่ก่อนแบบพอเรามีอีเวนต์ช่วงก่อนโควิดเรามีอีเวนต์เงี้ยพี่ๆแฟนคลับเขาจะไปตามไปให้กำลังใจกันแต่ว่าพอมีโควิดปุ๊บก็แบบไม่ค่อยได้เจอกันบางคนก็แบบไม่ว่างช่วงเวลาที่แบบผมไลฟ์งานอะไรพวกนี้ด้วยก็อาจจะแทบไม่ค่อยได้คุยไม่ค่อยได้เจอกันก็คิดถึงทุกๆคนครับ
รักเหมือนเดิม
รักเหมือนเดิมครับ
งานเพลงนะคะเป็นไงบ้างคะ
ปล่อยไปแล้ว
feedback โอเคเลยนะครับก็เห็นพี่ๆแฟนคลับก็รู้สึกชอบกันในลุคนี้เห็นเขาว่าเขากลัว ผมกัน เพราะว่าใน MV ผมแบบดูแบบ มีความแบบมีความโหดมีความแบบที่แตกต่างจาก character ตัวผมด้วยแต่ก็ดีใจนะครับที่พี่เขากลัวกันเพราะว่าผมก็อยากให้พี่ๆเขากลัวกัน ใช่ครับ
ไอ้ช่วงนี้
หรือว่าพอใจกับ feedback ที่
โอเคเลยครับดีมากเลยครับ
ช่วงนี้ดูผอมลงนะคะน้องกลัฟ
ก็นิดนึงครับผมช่วงนี้
น้ำหนักลดลงเหรอคะหรือยังไง
ก็ไม่ได้ชั่งเลยครับ
รู้สึกว่าตัวเองผอม
แต่รู้สึกว่าผอมลงครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีแบบออกกำลังกายมีอะไรนิด
ตั้งใจลดหรือว่ามันทำงานเยอะ
มาลงเองครับผม
เพราะเราโหมงานหนักด้วยหรือเปล่าคุณน้องครับ
ก็อาจจะมีส่วนด้วยครับผมอาจจะอยู่ที่การพักผ่อนแหละครับน่าจะเป็นการพักผ่อนไม่เพียงพอเท่าไหร่แต่เราก็พยายามหาเวลาพักผ่อนอยู่ครับ
ไม่ใช่ว่าแบบเตรียมให้แฟนๆฟิตร่างกายอะไรยังไงอยู่บนเวทีอาจจะมีถอดเสื้ออะไรอย่างนี้
มีไหม
รอดูดีกว่าครับ
ซิกแพคมาอย่างครับตอนนี้
ไม่น่านะครับ
มีไหมมีไปแบบว่าจะแบบให้เห็นสักนิดนึงไหม ในงาน
อาจจะมั้งครับอาจจะ
เป็นเพราะช่วงนี้แบบแฟนๆเห็นเราซูบลง support ดีเลยมากันเต็ม
มี support แน่นเลย
<laughs> เขาน่าจะกลัวแบบผมไม่กินข้าวกันมั้งครับก็เลยรีบส่ง food truck food support อะไรพวกนี้มาค่อนข้างเยอะเลยครับ
แต่เราก็คือกินปกติอะไร
กินปกติครับผมแต่อาจจะด้วยแบบเราใช้พลังงานเยอะด้วยช่วงนี้มันเลยอาจจะดูซูบลงไปหน่อยแต่ก็โอเคครับ happy ช่วงนี้สบายดีครับ
มี plan อยากจะฟิตหุ่นให้มันแบบ firm firm แน่นๆใช่ไหมฮะ
มีครับมีแน่นอนครับผม
เตรียมโปรเจกต์ไว้
ใช่ครับก็ของละครนี่แหละครับผม
ซิกแพคปีหน้าได้เห็นเนาะ
ไม่แน่ปีนี้ด้วยครับ มังครับมังครับ
อีกเดือนเดียวเลยนะอีกเดือนเดียวแล้วนะ
น่าจะทันอยู่น่าจะทันอยู่ทันอยู่ครับ
รอดู
ได้ครับ
โอเค
อย่างงานต่างประเทศตอนนี้มี
ก็มีครับผมแต่ว่าอาจจะด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆ ด้วยทำให้แบบ ยังไม่100%เท่าไหร่ที่เราจะเดินทางไปที่นู่นก็รอให้ทุกอย่างมันโอเคมากกว่านี้ขึ้นก่อน ก็น่าจะได้เห็นมีผลงานออกไปทำงานต่างประเทศกัน
มีความกังวลไหมคะเห็นว่ามีไวรัสสายพันธุ์ใหม่แล้ว
อะไรนะครับ
มีความกังวลนะคะหรือว่ามีไวรัสสายพันธุ์ใหม่เริ่มระบาด
อ๋อไวรัสสายพันธุ์ใหม่ก็กังวลนะครับเพราะว่าเห็นว่าสายพันธุ์นี้น่ากลัวกว่าเดิมด้วย ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันแล้วกันครับผมล้างมือบ่อยๆนะครับอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับผมเป็นห่วงนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้ยกินเลย